Hello, welcome to our English class. สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับ EP ที่ 8 นี้นะคะ Teacher นิ้งอยากจะพาเด็กๆ ไปรู้จักการใช้ประโยคที่ใช้บอกความรู้สึกและอารมณ์ของเรา ดังเช่นหัวข้อของเราในวันนี้คือ I am happy. Objectives. First, students are able to match the given vocabulary with correct meaning. Second, students are able to create sentences for giving their own information about emotions and feelings. วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนจับคู่คำศัพท์กับความหมายได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสร้างประโยคเพื่อบอกอารมณ์และความรู้สึกของตนเองได้ค่ะ หัวข้อหลักในวันนี้นะคะคือเรื่อง emotions and feelings อารมณ์และความรู้สึก เราจะได้เรียนรู้ว่าถ้าหากว่าเราอยากจะพูดว่า เรามีความสุข เราเศร้า เราเหนื่อย หรือว่าถ้าเราเบื่อ เราจะพูดว่าอย่างไร โดย teacher จะพาเรียนรู้คำศัพท์ทั้ง 6 คำ และการสร้างประโยค โดยใช้คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้และความรู้เดิมใน EP ที่ 6 นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้เรื่อง verb to be is am are เนี่ย ให้ไปทบทวนก่อนได้เลย คำศัพท์ทั้ง 6 คำต่อไปนี้นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ คำที่ 1 happy คำที่ 2 excited คำที่ 3 sad คำที่ 4 angry คำที่ 5 tired และคำสุดท้ายคำที่ 6 bored ทั้ง 6 คำนี้คือคำที่เด็กๆจะได้นำไปแต่งประโยคเพื่อบอกอารมณ์และความรู้สึกค่ะ ว่าแต่เด็กๆทราบกันไหมคะว่าคำคุณศัพท์คืออะไร คำคุณศัพท์หรือ adjective ในภาษาอังกฤษหรือว่าในภาษาไทยเนี่ย เขาจะทำหน้าที่ขยายคำนาม ซึ่งได้แก่คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เพื่อบอกให้รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีลักษณะคุณสมบัติ มีอารมณ์และความรู้สึกเป็นเช่นไร เช่น สูง ต่ำ ดำ ขาว มีความสุข เศร้า เป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นการอธิบายขยายความเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ เช่น The boy is small. เด็กผู้ชายคนนั้นตัวเล็ก A cat is black. แมวมีสีดำ จะเห็นได้ว่าคำคุณศัพท์จะทำให้เรานึกภาพออก และเห็นภาพมากขึ้นว่า ประธานหรือคำนามตัวนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงค่ะ มาค่ะเรามาดูที่คำศัพท์คำแรกของเรากันดีกว่า happy happy แปลว่า มีความสุข แล้วด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวอย่างประโยคค่ะ I am happy. ฉันมีความสุข ดูจากรูปภาพหรือวิดีโอแล้วเนี่ย ก็จะได้เห็นถึงความยิ้มแย้มของเด็กผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้น teacher จึงได้นำสิ่งนี้นะคะมาสื่อถึงคำว่า happy เด็กๆอย่าลืมจดคำศัพท์และตัวอย่างประโยคไว้ด้วยนะ คำต่อมาค่ะ excited excited แปลว่า รู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ตอนที่เราเนี่ยจะได้ฟังเพลงใหม่ๆ เราสามารถพูดได้ว่า I am excited. ฉันรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกนี้นะคะเกิดขึ้นได้หลายตอนเลย อาจจะเป็นตอนที่เราได้เจอคนใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นอยู่เสมอ Next word is sad sad แปลว่า เศร้า เสียใจ I am sad. ฉันเศร้า Repeat after me. I am sad. คำต่อมาค่ะ Angry angry แปลว่า โกรธ โมโห I am angry. ฉันโกรธ Repeat after me. I am angry. อารมณ์โกรธนะคะ เป็นอารมณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ บางคนเขาก็อาจจะโกรธออกมาผ่านทางสีหน้าเลย คำที่ 5 แล้วค่ะ Tired tired รู้สึกเหนื่อย I am tired. ฉันรู้สึกเหนื่อย And the last one is bored bored แปลว่า รู้สึกเบื่อ I am bored. ฉันรู้สึกเบื่อ Repeat after me. Bored. หลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่างประโยคกันไปเยอะแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ขึ้นต้นประโยคจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เสมอ และลงท้ายประโยคด้วยเครื่องหมายจุด หรือว่า full stop เพื่อจบประโยคบอกเล่าค่ะ จากตัวอย่างประโยค I am happy โครงสร้างประโยคเรียงจากประธานของประโยคนั่นก็คือคำว่า I ต่อมาคือคำกริยา verb to be is, am, are คือคำว่า am ตามด้วยคำคุณศัพท์ที่ใช้บอกอารมณ์และความรู้สึก นั่นก็คือ happy สิ่งนี้คือคำคุณศัพท์หรือ adjective จำไว้ให้ดีนะคะ เมื่อ verb to be ถูกตามด้วย adjective เด็กๆไม่จำเป็นต้องแปล verb to be ในประโยคนะคะ นี่คือตัวอย่างโครงสร้างประโยค นอกจาก I am แล้ว เรายังใช้ประธานตัวอื่นๆได้อีกนะคะ จำไว้ให้ดีนะคะว่ามีแค่ I เท่านั้นที่คู่กับ am you, we, they คำนามพหูพจน์ จะต้องใช้คู่กับ are แล้วตามด้วยคำคุณศัพท์ ประธาน he, she, it คำนามเอกพจน์ ใช้คู่กับ is แล้วตามด้วยคำคุณศัพท์ มาค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ประธานเป็นตัวอื่นนอกจาก I ประโยคที่ 1 She is happy. เขามีความสุข ประโยคที่ 2 Linda is happy. ลินดามีความสุข ข้อที่ 3 He is bored. เขารู้สึกเบื่อ ประโยคที่ 4 He is angry. เขาโกรธ ประโยคที่ 5 We are excited. พวกเรารู้สึกตื่นเต้น และประโยคสุดท้าย They are tired. พวกเขารู้สึกเหนื่อย และนี่คือทั้งหมดของ episode นี้ Emotion and Feeling เป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก คำศัพท์ทั้ง 6 คำและการสร้างประโยคจากคำคุณศัพท์เหล่านี้ค่ะ Okay, now let's practice. For this episode, there are two activities. ใน episode นี้มี 2 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 1 ให้เด็กๆโยงเส้น เพื่อจับคู่คำศัพท์กับความหมายให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 6 ข้อ ให้เด็กๆเขียนโจทย์ลงไป จากนั้นเมื่อเขียนเสร็จให้โยงเส้นเพื่อจับคู่คำศัพท์ทางซ้ายมือ ไปหาความหมายที่ถูกต้องในฝั่งขวามือให้ถูกต้องนะคะ มาต่อกันที่กิจกรรมที่ 2 ให้เด็กๆแต่งประโยคเพื่อบอกอารมณ์และความรู้สึกของตนเอง โดยใช้ I am แล้วตามด้วยคำคุณศัพท์คำใดก็ได้ ให้เด็กๆเลือกใช้เพียงแค่ 1 คำก็พอค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆถ่ายภาพตนเอง และถือกระดาษที่เด็กๆได้แต่งประโยคไว้ พร้อมทั้งทำท่าทางหรือว่าทำหน้าตามประโยคที่นักเรียนได้แต่งไว้เลยค่ะ แล้ว teacher ก็มีตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ นี่คือรูปภาพตัวอย่างที่ถูกต้อง เด็กๆอย่าลืมส่งภาพเข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆจะได้คะแนนเยอะมากๆเลย จะได้คะแนนพิเศษด้วยนะ อย่าลืมส่งมานะ ถ่ายภาพมาอวดกันเยอะๆนะคะ เรามาเฉลยกิจกรรมที่ 1 กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ใครที่ยังไม่เสร็จหยุดวิดีโอแล้วก็กลับไปทำก่อนนะคะ ข้อที่ 1 happy แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีความสุข correct ข้อที่ 2 excited แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า รู้สึกตื่นเต้น เรามาต่อกันที่ข้อที่ 3 เลย คำนี้ง่ายมาก sad sad แปลว่าอะไรคะ แปลว่า เศร้า เสียใจ คำที่ 4 แล้ว angry angry แปลว่าอะไรคะเด็กๆ angry แปลว่า โกรธ ข้อที่ 5 tired แปลว่า รู้สึกเหนื่อย และข้อสุดท้าย bored bored แปลว่า รู้สึกเบื่อ โอเค ถ้าใครถูกต้องทั้ง 6 ข้อ อย่าลืมให้คะแนนตัวเองแล้วก็ส่งมาให้คุณครูเช็คด้วยนะคะ ทั้ง 2 กิจกรรมเลย Okay, that's all for today. Thanks for watching. ขอบคุณที่รับชมนะคะ.